มีไหมที่ความคิดเห็นที่ว่า เราไม่โอเคอ่ะแล้วเราจัดการยังไงเช่นเราก็ฟังหรือว่าฟังเสียงส่วนมาก อะไรประมาณนี้มีไหมเพราะหลายคนเนี่ย เขาดูอยู่เนี่ยหลายคนเนี่ยจะเริ่มต้นแบบนี้เหมือนกันและที่พูดอย่างนี้เพราะหลายคนเนี่ยเลิกไปเพราะว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันไม่ใช่เลี้ยงไม่รอดนะ ไม่ใช่เลี้ยงไม่รอดแต่เลิกไปเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันก่อนที่ฟาร์มจะดังมีการซื้อขายกันเยอะขึ้นอย่างเงี้ยมีเงินเม็ดเงินเข้ามาเนี่ยคือเลิกไปเนี่ยมันมีหลายฟาร์มที่เกิดขึ้นเนี่ยของบัดดี้เนี่ยคนในกลุ่มเยอะๆอย่างเงี้ยเรามีปัญหาพวกเนี้ยเรามีไหมแล้วเราจัดการยังไงได้บ้าง
คือเราต้องคุยกันทุกเรื่อง
ก็คือต้องคุยกัน
ต้องคุยกันทุกเรื่อง
โอเค
อย่าเก็บไว้ในใจ
อ่า
เราเตือนตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ตราบใดเมื่อคุณถือเงินแสนเงินหมื่นแล้วแต่คุณมีตังค์แล้ว คุณ ให้กลับมามองภาพวันแรกที่เราคุยกันทุกครั้ง
อืมอ่า
เราจะไม่ลืมวันแรกที่เราลำบาก
โหดีมากอันนี้ดีมาก
เราจะไม่ลืมภาพวันแรก
ใช่ใช่
ถ้าเราไม่ลืมตราบใดที่เราไม่ลืมภาพวันแรก ยังไงเราก็กอดคอกันเดินต่อไป
อืม ครับพบกันอีกนะครับอุรยานะตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบางคล้านะครับฉะเชิงเทรานะเราอยู่ที่ บัดดี้ฟาร์มปูนานะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปดู สิ่งต่างๆนะครับที่บัดดี้เนี่ยเขามีการทำมีการพัฒนาต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของเกษตรเรื่องการเลี้ยงปูอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราผมจะพาไปดูนะครับแล้วก็อะไรที่ดีๆนะครับก็ มีแนะนำแบ่งปันนะครับลองเอาไปทำลองไปใช้งานดูได้นะครับไปกันครับ
พอวางดีๆมันก็ง่ายครับ ใช่ถ้าลูกปูเข้าไป
จะมาดูว่าระบบน้ำทิ้งที่นี่เขาก็จะมีระบบน้ำทิ้งที่ดีเลยนะครับก็คือจากฟาร์มถ่ายน้ำทิ้งมานะครับนี่นะครับเป็นท่อนี้ท่อเมนมานะครับถ่ายน้ำทิ้งมานะครับก็เอามาดักมาพักก่อนนะครับการลูกปูนะครับอะไรที่มันจะตกเล็กๆมานะครับนะเป็นการกรองก่อนแล้วก็คือจะมีท่อใหญ่นะครับนะกรองเอาน้ำออกไปถ้าน้ำล้นมากรองออกไปครับน้ำไปไหนครับน้ำก็จะปล่อยลงไปสู่บ่อ นะครับเนี่ยปล่อยไปสู่บ่อเนี่ยนี่ที่เห็นนี่คือลูกปลาเต็มเลย นะลูกปลาเต็มเลยนะครับนี่ธรรมชาติดีตรงนี้มุมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีให้นั่งทานอาหารเมนูปูนาโดยรอบ นะครับไปครับดอกบัวนี่ก็สีแปลกเลยนะครับสีชมพูออกสีชมพูสีบานเย็นเลยนะครับแปลกนะครับไม่ค่อยเห็นเลย นะครับนี่คือดูวิธีการรดน้ำต้นไม้ของเขานะครับนี่คือไอเดียนี่เจ๋งมากนะครับใช้รดน้ำต้นไม้นี่นะครับเนี่ยรดน้ำต้นไม้มาเสร็จเขาใช้วิธีการคือใช้เป็นระบบน้ำหยดนี่ครับเอาขวดมาต่อกันแล้วก็ปักลงไป นะครับใช้วิธีการใช้น้ำหยดนะครับดูข้างล่างไหมครับเนี่ยต่อมีสเปรย์ไปมีน้ำหยดแล้วก็เติมน้ำเข้าไป นะนี่ไอเดียนี่เจ๋งมากเลยครับเนี่ยแล้วก็มีที่บังร่มมีบังอะไรต่างๆนะครับบังร่มใช้น้ำหยดไปนะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง เจ๋งมากครับนะครับอันนี้เป็นไงครับนี่คือพื้นที่หลังบ้านนะก็สามารถปลูกผักบุ้งไว้กินได้นะครับนี่ยอดอ่อนๆเลย นะครับปลูกผักบุ้งไว้นะครับมีพืชผักนี่นะครับผักปลอดสารนะครับนี่ปลูกไว้กินเองได้ นะดูข้างบ้านใช้พื้นที่เล็กๆนะครับมาดูครับอ่ะมาดูนะมีผัก มีผักบุ้งนะครับ
มะละกอ
มีผักบุ้งมีพริก นี่นะครับนี่ มีพริกด้วยเป็นไงครับนี่ปลูกไว้กินเองโอ้โหพูด ผักสวนครัวนะครับนี่โอ้โหตัวนี้หนักมากช่อ หนักเลยนี่ดูนะครับโอ้นี่แจ๋วเลยแจ๋วเลยนะครับนะครับเรามีโอ่งหลายใบนะครับเขามีโอ่งหลายใบนะครับที่นี่เขาก็จะมีวิธีการก็คือใช้โอ่งเนี่ยไปสร้างประโยชน์นะโดยการเอามาเลี้ยงสาหร่ายเลี้ยงจอก ดูครับมาดูครับว่าเป็นไงนี่ครับเขาใส่โอ่งน้ำไปนะครับเขาก็มาเลี้ยงนะครับนี่เลี้ยงสาหร่ายไว้ให้กับอาหารปูนะครับเลี้ยงไว้ให้มันโตให้มันขยายนะครับ1โอ่ง2โอ่งนะครับนี่ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนี่เนี่ยมันสดอ่อนๆเลยนะครับเวลาอนุบาลลูกปูเนี่ยเราต้องใช้ผักพืชจอกไอ้ซุกสาหร่ายพวกนี้เยอะ นะอันนี้ดีนี่มีจอก มีแหน่ด้วยนี่เป็นไงครับ ไอเดียดีมาก นะครับนี่เลี้ยงไว้นะครับนี่โตนะครับ เนี่ยสะอาดดูนะครับนี่เลี้ยงสะอาด นะเป็นไอเดียที่ดีเลยนะครับสวยด้วยนะประดับประดาด้วยนี่ก็เป็นหนึ่งภาชนะอีกเป็นต้นแบบนะครับที่เราสามารถเอาไปแนะนำไปทำได้นะครับเขามีอ่างมีกระมังมีจอกมีแหน่เขาก็จะเลี้ยงไว้ นะครับอันนี้คืออาหารที่ปูเนี่ยเขาจะต้องใช้ นะครับอันนี้โดยเฉพาะบ่อนี้บ่อนี้เขาก็ทำเป็นอิฐวางนะครับเนี่ยอิฐบล็อกนะครับเอาอิฐบล็อกวางผ้าใบวางเนี่ยนะครับอิฐบล็อกวางผ้าใบวางแล้วก็ใช้เป็นน้ำให้มันขังไปนะครับเนี่ยนะครับไม่สูงมากแต่สำหรับเลี้ยงพืชน้ำ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งไอเดียที่ดีของบัดดี้เลยนะครับนี่เป็นไงครับ นี่เลี้ยงอะไรเลี้ยงน้ำเข้าไปเนี่ยเลี้ยงจอกเนี่ยเพราะในพวกนี้ถือว่าเป็นพืชน้ำ นะครับน้ำไม่ร้อนนะครับน้ำเย็นกำลังดี นะแจ๋วเลยเนี่ยไปดูนะครับเนี่ย วิธีการทำบ่อนี่จะเป็นลักษณะบ่อนี่คือทำง่ายๆเห็นไหมครับเนี่ย แล้วมีผ้าใบเนี่ยใช้อิฐวางเรียงเข้าไปเสร็จวางสูงเข้าไป นะโอเคเลยนะครับนี่เป็นไอเดียที่ดีๆของบัดดี้เลยนะครับ บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อสาหร่ายนะครับนี่เลี้ยงสาหร่ายไว้พืชน้ำนะครับคือที่นี่เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการอนุบาลเนี่ยเขาจะควบคุมเรื่องของตัวพืชน้ำเยอะ เห็นไหมครับใส่พืชน้ำเยอะเลยนะ ผมจะพาไปทำความรู้จักนะครับ เจ้าของบัดดี้ฟาร์มปูนานะครับ ว่าสมาชิกทีมแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ย มีอะไรเดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนกันนะครับไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือกลุ่มของทีมงานของบัดดี้ฟาร์มปูนานะครับถือว่าวันนี้เนี่ย มีการเปิดฟาร์มอย่างจริงจังแล้วก็ตอนนี้มีอบรมด้วย คนมาก็ถือว่าโอเคนะมาวันแรกมาถือว่าลูกค้าที่ให้ความสนใจมาถือว่าโอเคเลยนะโอเคทีนี้บัดดี้ฟาร์มปูนานะครับเรามาย้อนคุยกันนิดนึงที่มาที่ไปของบัดดี้ฟาร์มปูนานะครับมายังไงเริ่มต้นยังไงก่อนเอาก่อน
ครับผมใช่ มาจากการที่เรารวมกลุ่มกันคุยเกี่ยวกับเรื่องปู
ครับ ครับ
นะครับก็ไอเดียที่มันเกิดจากครั้งแรกก็คือในการทานปูนา
อืม
ก็คือส้มตำปูนา
ครับ
ก็น้องผมไปซื้อมาปูนาตัวไซส์ปูโล
สามตัว20
สามตัวเท่าไหร่
สามตัว 20
สามตัว20 สามตัว 20 โอ้ตอน
ตัว 20
ใช่
นั้นรู้สึกว่าไงปูมันแพงไหมมันถูก
รู้สึก ทำไมมันแพงจัง
อ๋อสามตัว20นะ
สมัยเด็กๆเราเห็นเนี่ยคือแทบจะเตะมันทิ้ง
<laughs> อ่า
แต่มาครั้งนี้มาดูว่าเฮ้ยทำไมมัน3ตัว20
อืม
เราก็เลยมองว่า เอ้ยเราจะต่อยอดยังไงมองยังไงแล้วก็เข้าไปดู หาข้อมูลต่างๆใช่
ศึกษาข้อมูลก่อน อ่า
รอบแรกก็คุยกัน ก็ทุกคนก็ยังเมินอยู่
อ่า
ก็ยังมีปัญหาผมก็เลยไม่รู้จะทำไงก็เลยคุยกับแฟนว่าเดี๋ยวต้องหลอ
อืม
กว่าเดี๋ยวเราต้องไปหาความรู้กัน
หลอกไปเที่ยวไป
<laughs> วางแผนก่อน
ไปเที่ยว
กินกาแฟ
ไปเที่ยวก่อนนะไหมอ่า
เอ้ยเดี๋ยวไปเที่ยวสุพรรณกันดีกว่าไปไหว้พระกัน
อ่าโอเค
ก็เลย search มาเจอฟาร์มอุไรยา
อ่า
เราก็เลย ลองเข้าไปเรียนรู้ที่นี่กัน
อ่า
ก็เลยผมพวงมาลัยอยู่ที่ผมคันเร่งอยู่ที่ผม
อ่า เราคนขับว่างั้นอ่ะโอเค
เราคนขับ ไปไหนก็ได้ทุกคนอยู่ในรถ
อ่าใช่ปฏิเสธไม่ได้หรอก
ไม่ได้ก็เลยพาครั้งนั้นก็เลยได้เข้าไปเจอพี่
อ่า อ่า
ฟาร์ม
โอเคนี่คือที่มานะก็คือเป็นการรวมกลุ่มที่อยากจะให้ดูก็คือของบัดดี้เนี่ยเป็นการรวมกลุ่มแต่ต้องบอกนะทุกคนจะมีหน้าที่นะครับหน้าที่ในการแบ่งหน้าที่ทำอย่างนี้อย่างนี้เพราะว่าเวลาคนเยอะเรื่องก็เยอะ
ครับ
ถูกไหมความไม่เข้าใจกันก็เยอะกว่าจะมาเป็นอย่างเงี้ย ผมว่าต้องมีเคืองๆกันบ้างอ่ะต้องคุยขัดกันบ้างอ่ะกว่าจะมันไม่ลงตัวเพราะว่าคนยิ่งเยอะเหมือนบริหารจัดการมันก็จะเยอะขึ้นแต่วันนี้ก็คือว่าสำเร็จนะถึงว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงและเรามีหน้าที่อะไรต้องทำฟาร์มบ้างให้เราทำอะไรหรือว่าเรานั่งเฉยๆเอาท่านแรกก่อนนะครับใครครับ
ใช่ครับ ผมป๊อปครับฝ่ายผลิตครับ
ฝ่ายผลิต ก่อนนะครับใครครับ
ผมป๊อปครับฝ่ายผลิตครับ
ฝ่ายผลิต
ใช่ครับผม
ทำอะไรบ้างครับฝ่ายผลิต
ฝ่ายผลิตก็คือดูแลเกี่ยวกับเรื่องปูนะครับแล้วก็อธิบายให้ลูกค้าที่วอลเข้ามา
อ่า อ่า
ให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความรู้เทคนิคการเลี้ยงนะครับแล้วก็การตลาดด้วยประกอบคู่
อืม
นะครับเป็นการดูแลกลุ่มลูกค้าต่อเนื่อง
อ่า อืมโอเคเพราะนั้นถ้าเกิดลูกค้ามาท่านนี้คือคนนี้เลยนะครับจะเป็นคนให้ข้อมูลไหม
ครับจะได้รู้จักผมเลยป๊อป
โอเคเลยนะครับท่านต่อไปครับ
ป่วยค่ะ
อ่า
จะตอบเพจดูแลเรื่องเพจค่ะ แล้วก็ดูสต็อกของ
อ๋อ แต่ตอบช้าคนนี้เลยนะครับ ตอบช้าคนนี้เลยนะครับโอเค
ค่ะ
แล้วตอนนี้ลูกค้าที่ให้ความสนใจที่รู้จักเราทางเพจมีเยอะขึ้นไหม
เยอะขึ้นค่ะ
ทุกวันนี้ เยอะขึ้นนะแสดงว่าลูกค้าให้ความสนใจเรื่องของปูนานี่เยอะขึ้น
ใช่ใช่ ใช่
เห็นวันนี้ว่ามาไกลๆต่างจังหวัดจากปราจีนก็มา
มา
อ๋อชลบุรีปราจีนนะอ๋อ
ชลบุรี นนทบุรีใช่ค่ะ
นนทบุรีโอ้ลาดลี
สมุทรปราการ
อ๋อสมุทรปราการ
ค่ะ
โอเคโอเคนี่ก็คือฝ่ายเรื่องของการสื่อสารนะคือเรื่องทางเพจไปอ่ะ
ค่ะ
ท่านต่อไปครับ
ครับผมเบียร์ครับ เป็นผู้ช่วย สร้างฟาร์มเพื่อหาอุปกรณ์ในการทำฟาร์มเนี่ยครับ
คนแสดงว่าคนนี้เป็นฝ่ายสนับสนุน
สนับสนุน
แล้วก็เป็นผู้จัดการคนในตัวเฮ้ยทำนี่ดิเฮ้ยลูกค้ามาเฮ้ยจับปู
คือทำทุกอย่างครับทำหากระเบื้องอะไรมาตัดมา
อ๋อใช่เห็น
ทำระบบเกี่ยวกับระบบฟาร์มทั้งหมด
เห็นเมื่อกี้คือ support เวลาลูกค้ามาเสร็จนู่นวิ่งจับนู่นจับเซ็ตจับสินค้าอะไรขายใช่ไหม
ครับ
โอเคเลยโอเคครับที่ท่านครับท่านต่อไปครับ
อ๋อค่ะกระปุกค่ะก็ช่วยดูแลทั่วไปอะค่ะ
อ่า
ธุรการธุรการ
เป็นผู้ช่วย
ธุรการ
อ๋อธุรการเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นธุรการใช้ธุรการไปจับปูอยู่เมื่อกี้นะ
นั่นเลยค่ะธุรการธุรการต้องทำ
อ๋อ อ้าวโอเคโอเค
ธุระ ธุระการค่ะ
โอเคโอเคได้ครับท่านนะครับท่านต่อไปครับ
ค่ะสวัสดีค่ะบุ๋มนะคะ
อ่า
เป็นเป็นฝ่ายไอที
ก็
หรือว่าคุมทั้งหมดเลย
ฝ่ายไอ คล้ายๆฝ่ายไอที
ฝ่ายไอทีนะ
ฝ่ายไอที
ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าตกแต่งรูปหรืออะไรเงี้ยคอย
ลงคลิป
อ๋อ
ลงเพจช่วยพี่เขาอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคทำสื่อฝ่ายผลิต
เป็นฝ่ายผลิตคลิป อ่า
พวกอาหารแปรรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคใครเป็นเชฟครับตอนนี้ใครเป็นเชฟเนี่ย
อาจจะแปรรูป
นี่ค่ะ
ของนี้เลยใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมีเมนูปูนา
คนช่วยทำช่วยทำกันทุกคนครับเชฟ
ใช่ไหม
อ่า
กินได้ใช่ไหม
อ่ะได้ทานได้
กำลังกินอยู่
โอเคโอเคกินได้นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะครับเดี๋ยวมีส้มตำน้ำปูร้าด้วยนะเราจะไปชิมกันโอเคเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งจะถามว่าโอเคแล้วรู้จักแล้วนี่เขาทำหน้าที่
ค่ะ
มีไหม เรื่องที่เลยหนึ่งที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันเวลาเราทำงานเลี้ยงปูเพราะหลายคนเนี่ยที่คุย มีการรวมตัวกันแล้วก็จะมาเลี้ยงแล้วจะทำธุรกิจร่วมกัน มีไหมที่ความคิดเห็นคิดว่า เราไม่โอเคอ่ะแล้วเราจัดการยังไงเช่นเราก็ฟังหรือว่าฟังเสียงส่วนมากอะไรประมาณนี้มีไหมเพราะหลายคนเนี่ย เขาดูอยู่เนี่ยหลายคนเนี่ยจะเริ่มต้นแบบนี้เหมือนกันและที่พูดอย่างนี้เพราะหลายคนเนี่ยเลิกไปเพราะว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันไม่ใช่เลี้ยงไม่รอดนะ ไม่ใช่เลี้ยงไม่รอดแต่เลิกไปเพราะว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันก่อนที่ฟาร์มจะดังมีการซื้อขายกันเยอะขึ้นอย่างเงี้ยมีเงินเม็ดเงินเข้ามาเนี่ยคือเลิกไปเนี่ยมันมีหลายฟาร์มที่เกิดขึ้นทีนี้ของบัดดี้เนี่ยคนในกลุ่มเยอะๆอย่างเงี้ยเรามีปัญหาพวกเนี้ยเรามีไหมแล้วเราจัดการยังไงได้บ้าง ใครเป็นจ่าฝูงในนี้
ฟังเสียงส่วนมาก
เสียงส่วนมากใช่ไหมเราได้ลอง
ใช่ครับ แล้วส่วนมากเราก็จะประมวลเช่นเราแยกเป็นเรื่องก่อน
อ่า
ถ้าเกิดเรารู้หน้าที่แต่ละคนเสร็จปุ๊บทีนี้ก็มาดูเรื่องรายได้ เราก็ต้องมีเป้าหมาย
ครับ
ว่าโปรเจกต์ว่าฟาร์มเราจะไปอยู่ถึงขนาดไหน
อืม
แล้วรายได้เข้ามาเนี่ยเราจะสร้างมูลค่าของมันเนี่ยสร้างของมันให้มาเป็นในตามโปรเจกต์ที่เราต้องการ
อ่า
เช่นอนาคตเราจะขยายด้านข้าง
อืม
อยากจะมี30บ่อ
อ่าโอ้
แต่เราไม่ใช้เงินในกระเป๋าแต่เราใช้ในส่วนนี้มาพัฒนา
อ่า อืม
แล้วก็คุยกันทุกเรื่อง
อ่า
คุย
ไม่ว่าจะการตลาดไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายหาน้ำค่าไฟอะไรก็แต่เป็นระบบฟาร์มจ่าย
อืม อืมโอ้
เราชัดเจนคือเราชัดเจนว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่เราใช้เนี่ยเช่นรถเรามาแต่ละคันบางทีรถคันไหนใช้เติมน้ำมันเราก็ต้องใช้เงินฟาร์ม
โอเค อืม
เราคุยตั้งแต่ต้นก่อน
อืม
ไม่ใช่มาคิดเล็กน้อยว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเงินในกระเป๋านะหรือว่าอะไรบางอย่างบางคนอาจจะไปคิดอย่างนั้นแต่ละคือเราเคลียร์ตั้งแต่ต้นทุกคนว่าความเห็นว่าโอเค
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นเรื่องขัดใจหรือว่าเรื่องอะไรแล้วแต่บางคนบางทีเสนออะไรมา
อืม
คือเราขอให้ทุกคนกล้าเสนอ
ต้องคุยกัน
ต้องคุยกันอืม
พอเสนอมาแล้วมองดูแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่คนนี้คิดอย่างนี้
อ่า
แล้วเรามาขมวดมาย่อลงมา
ใช่
อืม
โอเคว่ามันไปได้
ไปให้พยายามปรับให้เป็นแนวทาง
ถ้ามันไปได้ความคิดทุกคนก็จะเดินไปทางเดียวกัน
อืม อ่า
คือเราต้องคุยกันทุกเรื่อง
ก็คือต้องคุยกัน
ต้องคุยกันทุกเรื่อง
อ่าโอเค
อย่าเก็บไว้ในใจ
อ่า
เราเตือนตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ตราบใดเมื่อคุณถือเงินแสนเงินหมื่นแล้วแต่คุณมีตังค์แล้ว คุณ ให้กลับมามองภาพวันแรกที่เราคุยกันทุกครั้ง
อืมอ่า
เราจะไม่ลืมวันแรกที่เราลำบาก
โหดีมากอันนี้ดีมาก
เราจะไม่ลืมภาพวันแรก
ใช่ใช่
ถ้าเราไม่ลืมตราบใดที่เราไม่ลืมภาพวันแรกยังไงเราก็กอดคอกันเดินต่อไป
อืมโอเคนะก็โหคนนี้สะเทือนใจแล้ว ก็ซาบซึ้งน้ำตาจะไหล
ต้องคุยกันทุกอย่างคือต้องคุยกัน
เอาจริงนะ
ต้องคุย
พี่
คือหลายคนเราเห็นว่าปัญหาข้อนี้ที่ถามเลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยพอทำเยอะแล้วจะมีปัญหาคือทุกคนมองภาพแรกตอนที่เริ่มต้นมันโอเคแต่ไปทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้สวยงามและสวยหรูเหมือนที่เราคิดตอนแรกไงมันเจอนู่นไอ้นู่นทำมากไอ้นี่ทำน้อย
ใช่ครับ
มาถึงเวลาไอ้นู่นต้องได้ตรงนี้แต่รายจ่ายมันมีเริ่มต้นมันเหมือนเราเริ่มต้นเราจะมีรายจ่ายแต่ทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มมีรายได้มันเริ่มเข้ามาเพราะนั้นเนี่ยบางทีการหนักการเหนื่อยแต่ละคนเนี่ยเพราะนั้นคือต้องคุยกันปัญหาต้องคุยกันนะที่ถือว่าบริหารแบบโตๆเลยนะโอเคแล้ว
ใช่ครับ
จากนี้ไปนะครับจากนี้ไปเนี่ยที่เมื่อกี้บอกแล้วว่าจะขยายเนี่ยมีแนวทางว่าจะลงทุนหรือจะขยายอะไรต่อมาอันนี้ขายฝันหน่อยกับที่คนที่อยากจะมาดูเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาตอนนี้มาดูก่อนนะครับวันนี้มาดูก่อนนะว่าที่เนี่ยมีอะไรหลายจุดแล้วผมเห็นแล้วหลายจุดแล้วเดี๋ยวอนาคตที่จะขยายข้างหน้าเนี่ยโครงการมันคืออะไรนะฝั่งข้างหน้าเมื่อกี้นี่
ดูก่อน
โครงการที่เราต้องการเนี่ยคือเราจะพัฒนาด้านข้าง
อ่า
ด้านข้างเนี่ยเพื่อขยายบ่อ แล้วก็ขนาด เลี้ยงเพาะพันธุ์ให้ได้ปูตามคุณภาพเพื่อสร้างตลาดปูนาให้มีคุณภาพ
อ่า
แล้วก็เป็นแหล่งส่งให้ได้
อืม
ทีนี้ระบบเราก็คือจะพัฒนาขยายเป็นเลี้ยงเป็นไตรมาสทำยังไง1ปีให้มีปริมาณ
อืม อืม
พอกับความต้องการของตลาด
ก็แสดงว่าตอนนี้
ให้มีปู ขายทั้งปี
บัดดี้เราก็จะมีเริ่มรับลูกฟาร์มด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหมตอนนี้ก็เริ่มมีรับลูกฟาร์มได้ลงพื้นที่เห็นว่าเมื่อกี้มาตอนที่อบรมก็มีลูกค้าที่สนใจอยู่
สนใจครับ
เห็นไหมก็จะเริ่มรับเป็นลูกฟาร์มรับเป็น contract ที่สานสัมพันธ์คือจะทำธุรกิจตรงนี้ที่เริ่มต้นกันไปเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมโอเคนะก็ถือว่าทิศทางเราจะไปเพราะนั้นตลาดปูนาก็อีกยาวๆนะโอเคยังไงก็ขอให้วันนี้นะบัดดี้เรานะครับเราเริ่มต้นแล้วผ่านที่ยากลำบากมาส่วนแล้ววันนี้ก็ขอให้พบแต่สิ่งที่มันประสบความสำเร็จนะเดี๋ยวเราก็จะเดินเติบโตไปด้วยกันภรรยาในฐานะที่มาช่วย บุกเบิกช่วยชี้นำนะครับ เราก็จะไม่ทิ้งกัน
ครับ
นะนอกจากว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือผมเหมือนอยู่ในเรือ เราพายเรือส่งเขาข้ามฝั่งแล้วเขาก็จะไป นะแต่เราไม่เคยทิ้งใครนะแต่เพียงว่าแต่คนอาจจะไปไกลนานจนลืมนึกถึงอุไรยาไป <laughs> ไม่เป็นไรนะคนนั้นเราอยู่ในวงการนะครับ เดี๋ยวเราไปด้วยกันแล้วเราโตด้วยกัน ว่าปูมันสลัดเองเนี่ย นะครับ ถ้าปูมันสลัดเองเนี่ย มันจะลงท่อนี้ ที่ลงท่อนี้ ถ้าเราขึ้นแห้งเราตากแห้งปูจะตายดีไซน์สร้างบ่อปั๊บเนี่ยท่อน้ำทิ้งอย่างเงี้ยเราระวังยาก ถ้าเราไปอุดไปกองฉี่เนี่ย น้ำก็ไหลช้า มันจะมีผลกระทบ แต่ถ้าลูกมันหลุดไปปั๊บเราควรจะมีบ่อดัก นะครับควรจะมีบ่อดัก ทีนี้ตัวกระมัง ยังไม่เจอน้ำ คลอดเองการทำสลัด นะครับ อันนี้สลัดนะ ถ้าคลอดเองเนี่ยจะมีปัญหาคือ ถ้าเราเผลอ ไม่ได้ดูเอ้ยยังไม่ออกหรอกเอ้ยยังไม่ออกเลยดูยังไม่ออกเผลอปั๊บเนี่ยมันจะกินลูกมัน เวลาคลอดมาเสร็จมันจะกินลูกมันมันไต่ปั๊บมันจะกินนี่กินเห็นเลยนะเทใส่กระชอน ร่อนเลย เทใส่สวิงร่อนเลย ทีนี้ลูกปูเนี่ย เล็กๆ ขามันประมาณเส้นผมเราเนี่ย แข้งขาหักมันตาย และสาเหตุส่วนใหญ่ที่อนุบาลไม่รอดก็คือปูมันช้ำและตาย ผมนะครับ เนี่ยลองไอ้ที่บอกว่าแก้เรื่องไข่ได้ใช่ไหมแก้เรื่องปูไข่ได้เสร็จปั๊บเนี่ยแก้ได้เสร็จปั๊บอยากรู้ว่าปูท้องเป็นไงเพราะฉะนั้นรุ่นนู้นมาเราจะได้เลี้ยงได้ถูกไหมได้สื่อออกไปเท่าไหร่นะแต่จะบอกให้คนนี่คือคนที่มาดูจริงๆที่เป็นแบบนี้หลักการทำงานอย่างนี้นะครับมีขาอย่างนี้ นะครับ เนี่ยผมมีขาอย่างนี้เข้าไป นี่ฝีมือพ่อนั่งพ่อให้พ่อดัดเอา ดึงมันออกมา ดึงมันออกมา ดึงออกมาปั๊บแล้วพอวางปั๊บน้ำก็จะเทปุ๊บ แปรงฟันบิดยาสีฟันลงไปยังไม่ทันได้แปรงแล้วก็ถ่ายน้ำลูกปูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อก่อนเป็นปัญหามาดึก ต้องมานั่งลากสายแล้วมันจะออกโหยากมากแล้วสแลนนะครับ ไม่ต้องยอมไม่จำเป็นต้องของใหม่ เราใช้ของเก่าก็ได้อย่างนี้ แต่ถ้าของใหม่อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยของใหม่มาเนี่ยรูมันจะถี่เลยป่ะ เห็นไหมทำยังไงให้มันเป็นของเก่าดูนะอย่างนี้ปั๊บปั๊บแล้วเราก็เป็นไงครับขยี้มัน ขยี้มัน เนี่ย มันก็จะเป็นรูอย่างนี้เห็นไหมครับ ปูก็จะฟางแสงเนี่ยวิ่งมาวิ่งไป เนี่ยครับ นี่เราจะใช้ตรงนี้ อย่างนี้เนี่ยที่เราจะพังเนี่ยจริงๆเราใกล้เวลาแล้วเสร็จเนี่ยตะปิ้งมันจะเพเยอมันจะเพเยอออกเห็นไหมข้อหนึ่งอ่ะมันจะเพเยอออกไปอย่างเงี้ยที่ออกสังเกตดูสีดูตัว นะครับ
ดูได้
นะครับ
เนี่ยเหรอ
ดูได้ เราเลี้ยงปูเราดูได้ถ่ายรูปได้นะครับอันนี้ดูได้ถ่ายไปได้ถ่ายไปดูได้นะเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นมันออกมาอย่างนี้
อ้าปาก
ได้นะครับ เห็นไหม
ตัวนั้นไม่เห็นอ้าปากเลย
นะ
ตัวนั้นอ้าปาก
ตัวนี้ครับอย่างนี้ เห็นไหมมันเพเยอออกมาอย่างนี้ นี่นะครับ
เออ
เพราะปกติเราจะไม่ค่อยเห็นกันนะพอเราเลี้ยงเราจะไม่ค่อยเห็นพอส่วนใหญ่มาเสร็จก็คือท้องแน่นๆเต็มๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมทำก็คือจะทำให้คลอดเขาคลอดแม่หนึ่งให้คลอดแม่หนึ่งและอีกแม่เดี๋ยวให้เขาจัดการคลอดเองก็ได้
ก็เลย
นะหรือเห็นไหมที่ตัวเขาดำเลยดูสี เห็นไหมครับดูเยอะเลย เดี๋ยวดูนะครับแล้วตัวเล็กๆเนี่ยมันต้องใช้กล้องถ่าย เล็กๆเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ถ่ายนะครับเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวขอลูกเขาก่อนคุณแม่ เนี่ย เดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับ
เอ๊ะ
อย่างเงี้ยเราเลี้ยงเองก็ไม่ใช่ว่าเราไปจับมาแหวกเขาอย่างนี้นะ แต่ผมนะอันนี้เทคนิคของนะผมจะจับหลังนี้แล้วผมก็จะใช้นิ้วเนี่ยอ้าออกแล้วก็ใช้นิ้วกลางเนี่ยอ้าออก
อ๋อ
ค้ำนี้ไว้
อีกนิ้วนึงประคอง
เห็นไหม เนี่ยนิ้วเนี้ยประคองเนี่ยเขาจะออกไปอย่างเงี้ย
ไปเกาะไอ้แสแลม
อย่างเงี้ยทีนี้บางตัวเนี่ยมันมีที่ออกแล้วก็ที่ยังไม่หมดเห็นไหม อย่างเงี้ยที่ไม่หมด เราจะทำไงครับอย่างนี้ครับ นี่ครับเห็นไหม
ก็จะแยกไปพักฟื้นก่อน
ครับ
เอาไปจะตกแล้ว
เพราะนั้นถ้าอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะให้ไปพักฟื้นเราจะให้อาหารแล้วก็บำรุงกับเขา
ไม่รู้น้ำเน่าหรืออะไรเน่าหรอก
นะอย่างนี้เราก็จะแยกไว้ครับแล้วเดี๋ยวเขาให้พักฟื้นเขาอยู่อย่างนี้ เนี่ยตอนนี้ถ้าเขาคลอดเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มกินใช่เราแยกไว้สักน้อยสักคืนนึงพอเขากินได้เขามีกำลังดีเสร็จเราก็
ก็แยกกะละมังไว้ ให้กิน
ปล่อยเขากลับ
อ๋อ
ให้มันท้องใหม่ นะแต่ถ้าเราอยากพิสูจน์นะถ้ามันท้องอย่างเงี้ยถ้าเราลองไม่ปล่อยเราลองขังเดี่ยวก็ได้เดี่ยวก็จะท้องเองอีก
ก็ไม่ท้องเหมือนกันอ๋อ
อย่างที่บอกว่ามันฉีดน้ำเชื้อแล้วมันจะเก็บได้ถึง2 ครั้ง โดยที่เราไม่ได้ปล่อยตัวผู้เข้าไป ทีนี้กลับมาที่ลูกเล็กเห็นไหมครับดำเยอะแยะเลย
สีน้ำเน่าสีน้ำเน่า
ทีนี้สังเกตเนี่ยเวลาลูกเนี่ยบางตัวมันกระเด็นออกอย่างนี้ แต่บางตัวมันเกาะเป็นกลุ่มอย่างนี้เห็นไหม
อืม
ซึ่งมันอาจจะกึ่งๆเหมือนกับอ่อนแต่ก็จะแก่จะอ่อนใหม่ๆเนี่ยมันจะจับเป็นลูกอย่างนี้ ว่าลูกปูเนี่ยมันแทบจะไม่กระดิกเลย นี่คือเหตุผลว่าที่ถ่ายแบบนี้คือมันจะไม่ช้ำ
ไม่เครียด
เห็นไหม จากนั้นประมาณนี้เอาผมจะพอละเตี้ยๆก่อน
เออ
ให้เขาอยู่อย่างนี้ต่อด้วยเห็นวิธีการนี่คือเขาล้างปกตินะครับนี่เขาล้างอย่างนี้
ไล่
นี่
อยู่หน้าบ้านเลย
ใช่
ไล่เสร็จปุ๊บเราก็มาไล่ว่าอันนี้สูงสุดเราก็มา
นี่ใช้สายยางเสียบเข้าไปยืดเข้าไปนะครับล่างเลยนะ เพราะนั้นท่อน้ำอย่างเงี้ยถ้าดูนะครับใช้เป็นมาตรฐานบ่อเนี่ยอันนี้เอาเป็นต้นแบบได้เลยนะครับบ่อที่นี่นะครับ เนี่ยขนาดใหญ่ขนาดไซส์
เผลอ เราต้องใส่ตัวดักลูกปูแต่ทีนี้น้ำมันแรงเราก็ทำให้มันซอฟได้ก็คือเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป เห็นไหมครับ น้ำมันก็จะไม่แรงถ้าเกิดว่ามีปูเราก็มาดักนี้
ปล่อยปลาได้อีก ปล่อยปลาครับปล่อยปลาปลานิล
เวลาส่วนที่ล้นก็ออกไป
ตรงนี้นะ
ปูก็จะอยู่นี่เราควบคุมได้หมด ก็ต้องอยู่ที่ทำเลของพื้นที่ของบ้านแต่ละท่านนะครับว่าจะวางแผนยังไง
มีชื่อ
พอเต็มปุ๊บก็ออก
ทำค่อยทำช่วงนี้ที่มันเยอะวางน้ำล้นค่อยทำต้อง
แต่พวกลูกปูแม่ปูอะไรปุ๊บเขาก็จะอยู่ใต้น้ำ เขาไม่ขึ้นมา